ใจกับประดูเงินแน่นอนเพราะว่ารู้แล้วแต่ว่ามันมาเที่ยวนี้ล้านนาล้านนาพิจิตรล้านนาวาพิจิตรล้านนาบอกว่าตะวันได้ผายบกผายเบียดมาไม่กลัวเว้ยไม่กลัวล้วนตัวไม่รอผายวิ่งขึ้นมาผายวิ่งขึ้นมาขยับขับเคลื่อนขยับขับเคลื่อนอยู่ร่องน้ำทุกคนเรือนี้ไม่ธรรมดาพิจิตรนาวาล้านนานั่นไล่วิ่งขึ้นมาไล่วิ่งขึ้นมาทำให้เจ้าแม่ประดูเงินนั้นเหนื่อยเหมือนกันเหนื่อยเหมือนกันผายแรงแต่แฝงหนีไปประมาณครึ่งลำเรือหนีประมาณครึ่งลำเรือร่องน้ำแดงนั่นคือเจ้าแม่ประดูเงินผายหนีอย่างเดียวแล้วไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นในวันนี้มีแต่ตัวร้ายกาจฉกาจฉกรรจ์เลยต้องหนีแบบให้ตกกระจาย
แบบให้ตกกระจายเริ่มจะผ่อนเกียร์แล้วเว้ยว่าเพราะตามสายตานั้นเจ้าแม่ก็ดูเงินร่องน้ำสีแดงเริ่มได้เปรียบแล้วเว้ยเริ่มจะผายน้ำมาแล้วคุณดูพิจิตรนาวาพิจิตรนาวาร้านนานะก็บอกว่าไอ้หนูสู้ไม่ถอยเหมือนกันเว้ยต่างคนต่างผายมาจะผายตามมาอยู่ว่าแล้วมาดูเงินบอกว่าถ้าอย่างนี้ไปก่อนแล้วนะจ๊ะก็บอกให้
200 เมตรผ่านไปประดูเงินแทบจะบอกว่า bye bye แล้วนะจ๊ะไอ้น้องรักไอ้พี่ขอแล้วไว้เที่ยวนี้เจ้าแม่ประดูเงินมาเถอะถ้าเกิดว่าถนอมน้ำใจก็คงจะไม่เต็มที่เต็มถังไม่เต็มที่เต็มถังพิจิตรนาวารานานาจากนันทบุรีศรีนครน่านเมืองนันทบุรีศรีนครน่านบอกไอ้หนูเอ้ยเอ็งยังเรียนอยู่ดูรุ่นพี่ว่าไงดูรุ่นพี่ไปก่อน
ต้องยอมรับครับเพราะว่าความเก่านั้นต้องยกให้แน่นอนครับเจ้าแม่ประดูเงินกองทัพเรือราชนาวีไทยเพราะว่า
ไวอ่ะ <laughs> เก่งขนาดนั้น เป็นลำเลยอ่ะโอ้โห
ทีมงานไม่ธรรมดาอีกทีก็คือพิจิตรนาวาล้านนาน่านเพราะว่า
โอ้โห เก่งอ่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นเยาวชนนักศึกษาทีมงานอาจารย์น้อยอธิกรสายสูงจากจังหวัดน่านทีมงานปัญญาสังวีหนึ่งเดียวจากจังหวัดน่านก็ค่อยพายตามเข้าเส้นชัย
เก่งอ่ะประดูเงินอ่ะเก่งอ่ะปีเนี้ย จะได้แชมป์ปีเนี้ยประดูเงินเนี่ย โอ้โห
แน่นอนครับกรรมการยกธงตัดสินให้ร่องน้ำแดงครับเจ้าแม่ประดูเงินเจ้าแม่ประดูเงินกองทัพเรือไทยเป็นฝ่ายชนะไปครับพี่น้อง
จะเป็นแชมป์เจ้าแม่ประดูเงินปีนี้ดูนะ ทุกรอบเลยนะเข้าเนาะ
ต่อไป
เก่งอ่ะ เออ
ภายในเอาอีกแล้ว
มาให้ตามแจ้งกันบ้าง
ดัน